กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้สนับสนุนโดยยาสีฟัน G Herb นะฮะของดีไม่ต้องพูดเยอะนะฮะของดีไม่จำเป็นต้องราคาแพงนะฮะ G Herb คุณผู้ชมนะฮะใส่แค่นิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะนะเวลาแปรงนะฮะใครที่มีปัญหากลิ่นปากแรงๆกลิ่นปากเหม็นๆตัวนี้เอาอยู่ ตัวนี้เอาอยู่นะฮะปัญหาฟันผุคราบหินปูนอันนี้เด็กๆไปเลยแต่ถ้าเป็นกลิ่นปากต้อง G Herb คุณผู้ชมนะฮะ1กล่อง1หลอดเนี่ย120 กรัมใช้ได้3เดือนนะฮะราคาเนี่ย230 บาทไม่แพงมีโปรพิเศษด้วยนะฮะ230นะฮะก็ซื้อ5จะจ่ายเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นสนใจสั่งซื้อได้เลยสินค้าขายดีผลิตไม่ทันแล้วนะคะ 0957184624 0957184624 ปัญหากลิ่นปากต้อง G Herb ค่ะ พี่พชร์อานนท์นะครับเปิดหน้าล่าสุดนะหลังไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีมาจนคนจำไม่ได้นะคะล่าสุดนะคะผู้กำกับมือทองนะคะพี่พชร์อานนท์ออกมาเปิดเผยภาพหน้าของตัวเองล่าสุดนะคะในลุคที่ดูละมุนขึ้นนะคะแล้วก็มีดวงตาที่กลมโตนะคะ โพสท่าถ่ายรูปแบบคูลๆนะคะ แบบเผลอๆพร้อมกับแคปชั่นว่าเราชื่อพชร์อานนท์นะไปไหนมาไหนนะคะทำไมจำเรากันได้ไหมนะคะเมื่อก่อนยังมีคนทักเดี๋ยวนี้มีคนถามว่าใช่หรือเปล่าแง่ๆนะคะเป็นเพราะโรงพยาบาลที่เกาหลีทำให้เราหน้าเด็กนะคะดีหรือไม่ดีเนี่ยเครียดเลยฮ่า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 นะคะ นะฮะงานนี้แฟนๆก็หรือคนในวงการบันเทิงก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กันเยอะแยะมากมายบ้างก็บอกว่าจำไม่ได้นะคะก่อนว่าพี่พชร์เนี่ยจะออกมาโพสต์ข้อความออกแนวเดือดนะคะซึ่งคาดว่าเพราะว่าเจอคนไปทักเรื่องหน้าเนี่ยนะไม่โอเคโดยระบุว่าอันนี้เขาเป็นข้อความนะคะ ที่หน้ากูแหลมเนี่ยนะคะเพราะว่ากูผอม พวกปากหม่อมยังมาบอกว่าหน้ากูผิดเพี้ยนกูว่าสมองมึงน่าจะเพี้ยนมากกว่านะคะกูไปทำตากับจมูกมาอย่าเก่งกับหมอนะคะยืนยันว่าไม่เคยไปทำแบบเก็บเอาเปรียบอะไรกับรูปหน้านะคุณผู้ชมนะคะนอกจากนี้เนี่ยพี่พชร์ก็ยังโพสต์อีกว่ามีคนบอกว่าชอบหน้าตอนที่ทำหนังสือเธอกับฉันนะฮะหนูอายุ 19 20 ตอนนี้อายุ 50 กว่า ได้แค่นี้หนูก็ดีแล้วนะพูดอะไรนี้มันก็เป็นไปไม่เป็นไปได้แล้วก็ อะไรสมองเนี่ย พังกันไปหมดแล้วนะฮะที่โพสต์รูปออกอยากจะให้ ดูถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นไม่ใช่เปรียบเทียบตอนอายุ 60 นะฮะหน้าก็ได้แค่นี้ก็เก่งแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวเขาดูกลับไปดูหน้าหน่อยสิคะ ถ้าเป็นหมอเกาหลีนี่ก็เขาจะมีเทคนิคเยอะนะคะนะฮะ หน้าออกแกผอมลงแกผอมลงแกไปเอาคางอ๋อ แกก็ดูเด็กลงนะดูเด็กลงนะคะ นะคะแต่ตอนหนุ่มๆแกหล่อ ตอนหนุ่มๆแกหล่อ นะคะอันนี้หน้าแกดูเด็กลงเพราะว่าแกสีผมด้วยไงสีผมแล้วก็แต่งเป็นสไตล์เกาหลีไงนะคะมันก็เป็นความสุขกับคุณผู้ชม มันเป็นความสุขกับของคนทำคือคนเราเนี่ยนะครับพอวันหนึ่งเนี่ย มันถึงวัยที่มันจะต้องทำเนี่ยมันก็ต้องทำพอมันทำเสร็จปั๊บพอหน้ามันดีเนี่ยมันก็มีความสุข เวลาเราส่องกระจกแล้วหน้าเรามันแก่ลงแก่ลงบางทีไอ้กำลังใจมันหมดนะมันจะไม่ค่อยอยากจะออกไปไหนนะแต่เพื่อวันหนึ่งมันทำแล้วมันดีขึ้นมันทำแล้วมันแก้ไขไอ้จุดบกพร่องที่เรามองเห็นมันมาทั้งชีวิตเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยมีความสุขที่จะออกไปเผชิญโลกกว้างนะคะส่วนคนนี้ครับคุณผู้ชมนะเพิ่งไปทำหน้ามานะคะหนูรัตลั่น เขาบอกว่าฉันไม่ใช่มะม่วงนะครับโปรดสังคมอย่าเข้าใจผิดนะคุณผู้ชมนะคะคือหน้าน้องยังบวมอยู่นะคะคาดว่าน่าจะเป็นการขึ้นเขียงอัพหน้าเป็นครั้งแรกของเน็ตไอดอลชื่อดังนะคะหนูรัตนะคะนี่เลยนะคะหรือชื่อใหม่ของเธอคือเฮเลนนะคะสุกัญชยาชาวภูเวียงนะคะเมื่อก่อนเธอชื่อธิดาพรนะคะเจ้าตัวได้เผยโฉมหน้าใหม่นะคะเป็นจมูกใหม่พุ่งเลยนะคะพี่ว่าคงไม่น่าจะใช่ทำจมูกน่าจะเสริมหน้าผากด้วยหรือเปล่าเสริมหน้าผากเสริมคางแล้วก็มีการทำจมูกแล้วคิดว่ายังบวมอยู่นะ ยังบวมอยู่นะคะแต่ว่าหลายคนก็ไปเมาว่าน้องหน้าเหมือนมะม่วงด้วยความที่ว่าน้องเนี่ยหน้าช้อนขึ้นแล้วก็ไปใส่สีเขียวนะคะคนเขาก็มองว่าหน้าน้องคล้ายๆมะม่วงอกล่องนะคะเขาบอกว่าอย่างไรก็ดีนะคะล่าสุดหนูนัทก็ออกมาอวดโฉมหน้าให้เห็นกันแบบชัดๆไปเลยนะคะจมูกพุ่งคางแหลมนะคะหน้าผากโหนกอันนี้หน้าผากโหนกกูเติมเองนะคะบอกว่าหน้าเปลี่ยนไปเลยจ้าโดยหนูนัทได้โพสต์ข้อความดังกล่าวลงอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่าวันนี้นักข่าวสัมภาษณ์ทาง TikTok ค่ะฉันไม่ใช่มะม่วงฉันคือเฮเลนนะคะ ดาราสาวเจ้าบทบาทและก็นางแบบค่ะโปรดสังคมอย่าเข้าใจผิดนะคะ นะคะแต่ชื่อเฮเลนแล้วนะคะ ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ตที่เข้าไปคอมเมนต์ต่างๆนานาอย่างมากมายบางก็ว่าหน้าเก่าสวยกว่า บางก็ว่าหน้าใหม่สวยกว่า แต่แอดว่าแล้วนะคะแต่คำตอบพอใจก็คือเจ้าตัวเนี่ยนะคะก็คือน่าจะเสริมหน้าผากด้วย น่าจะใส่ซิลิโคนที่หน้าผากด้วยนะคะแล้วก็เสริมจมูกแล้วก็เสริมคางนะคะ หน้ายังบวมอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอ30วันดูให้มันแห้งก่อนให้มันยุบก่อนนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหน้ามันก็ยังดูแบบว่ามันยังเป็นบวมๆอยู่นะคะมันต้องรอก่อนนะคะต้องประคบร้อนประคบเย็นด้วยนะคะแต่ว่าโอ้โหนี่ก็มาไกลแล้วนะคะก็มาไกลแล้วน้องก็จะสวยขึ้นแล้วนะคะต่อไปเราก็จะไม่เจอหนูรัตน์ธิดาพรชาวภูเวียงที่ ตลกตลกแล้วเราก็จะเจอแต่น้องอีกคนหนึ่งชื่อเฮเลนแต่สวยกว่านะคะอ่ะสวยไม่สวยวัดอยู่กันที่คนมองค่ะนะคะบางคนก็จะมองว่าสวยบางคนก็จะมองว่าไม่สวยก็แล้วแต่คนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปเอาความคิดของคนมาตัดสินนะคะเราก็ถ้าทำแล้วสบายใจก็ทำไปถ้าทำแล้วไม่สบายใจก็รื้อแล้วก็แก้ใหม่ค่ะนะคะอ่ะเวลาหมดแล้วฝากไว้ด้วยสำหรับยาสีฟัน G Herb นะคุณผู้ชมนะคะอ่ะวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะจากราคาปกติเนี่ยนะคะ ซื้อ1หลอดเนี่ย230 บาทนะฮะวันนี้นะเกิดคุณซื้อ5หลอดเหลือเพียง 1,000 บาทจัดโปรพิเศษให้เลยนะฮะ 0957184624 0957184624 LINE แอดสุขภาพดีแล้วก็สแกน QR Code ได้เลยที่ขึ้นด้านล่างนะคุณผู้ชมนะฮะเวลาหมดแล้วพี่เต๋าลาไปก่อนอีโอมยังไม่มานะคะเพราะว่าเป็นฝีดาษขึ้นตูดค่ะสวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ